ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งพร้อมกับวิดีโอใหม่ที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้สัมผัสกับอีกหนึ่งตำนานของโลกเครื่องบินรบสมัยใหม่ และหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเรา ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์สุดพิเศษที่เราจะนำมาให้ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มเข้าสู่เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นในวันนี้กันเลย วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่กำลังทำให้ทั้งทวีปเอเชียต้องสั่นสะเทือน นั่นคือ KF-21 Boramae เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่หลายประเทศต่างจับตามอง และล่าสุดประเทศไทยเองก็ได้ตัดสินใจอย่างสำคัญที่จะนำเข้ามาเสริมกำลังให้กับกองทัพอากาศ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวกระโดดในด้านกองทัพ แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทใหม่ของไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย โครงการ KF-21 Boramae เกิดขึ้นจากความพยายามของเกาหลีใต้ในการพัฒนาเครื่องบินรบที่สามารถยืนเคียงข้างมหาอำนาจทางทหารได้ โดยเกาหลีใต้ได้ลงทุนมหาศาลและใช้เวลาหลายปีเพื่อวิจัยและออกแบบ จนกระทั่งเครื่องบินรุ่นนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมา จุดเด่นของ KF-21 อยู่ที่การเป็นเครื่องบินรบยุค 4.5 เจนที่มีคุณสมบัติหลายอย่างใกล้เคียงกับเครื่องบินรบยุคที่ 5 อย่าง F-35 แต่ต้นทุนถูกกว่ามากนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศรวมถึงไทยสนใจ เพราะมันคือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีทันสมัยและความคุ้มค่าที่หาได้ยาก KF-21 มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำสมัย ลำตัวถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติพรางตัวต่อเรดาร์ มีการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล ไปจนถึงระเบิดนำวิถีและอาวุธโจมตีภาคพื้นดิน เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย สิ่งที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้พิเศษ คือประสิทธิภาพของเครื่องยนต์คู่ที่ทรงพลัง สามารถทำความเร็วได้สูงถึงแมค 1.8 และมีพิสัยการบินที่ไกลกว่ารุ่นก่อนๆซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติการทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องน่านฟ้า การสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึก หรือแม้กระทั่งการโจมตีเชิงลึกในแดนศัตรู KF-21 สามารถทำได้ทั้งหมด เมื่อประเทศไทยตัดสินใจเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การซื้อเครื่องบินใหม่ แต่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าไทยพร้อมจะยืนอยู่แถวหน้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านต่างก็เร่งเสริมสร้างกองทัพของตน ลองจินตนาการว่าถ้ากองทัพอากาศไทยมีฝูงบิน KF-21 ประจำการจริงๆ ไทยจะมีศักยภาพในการรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะมาจากทางอากาศหรือจากการรุกรานข้ามพรมแดน ความสามารถในการตรวจจับและโจมตีที่แม่นยำจะทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่ยากจะถูกคุกคาม และที่สำคัญยังสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติทั้งบนบกและทางทะเลได้อย่างเต็มที่ สิ่งนี้ส่งผลต่อการเมืองระหว่างประเทศอย่างมาก เพราะเมื่อไทยมีขีดความสามารถที่สูงขึ้นในด้านการทหาร ก็จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจต้องหันมาให้ความเคารพมากขึ้น การมี KF-21 จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเครื่องบิน แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับประเทศไทยในเวทีโลก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ KF-21 น่าสนใจคือระบบอาวุธล้ำสมัยที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของประเทศผู้ใช้งาน เช่นไทยสามารถเลือกติดตั้ง missile AIM 120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกล หรือเลือกใช้ missile IRIS-T สำหรับการรบระยะใกล้รวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้อย่างแม่นยำ สิ่งเหล่านี้จะทำให้กองทัพอากาศไทยมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจมากขึ้น ในมุมของเทคโนโลยี KF-21 ยังเปิดโอกาสให้ประเทศคู่สัญญาสามารถเรียนรู้และพัฒนาขีดความสามารถทางวิศวกรรมการบินได้ ซึ่งถ้าไทยเข้าร่วมในโครงการนี้ในระยะยาว ก็อาจทำให้มีโอกาสถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนมาสู่ประเทศ และนั่นจะช่วยให้ไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของตนเองในอนาคต แน่นอนว่าเมื่อข่าวนี้ออกมาหลายประเทศในเอเชียต่างก็จับตามอง เพราะการที่ไทยมีเครื่องบินรบล้ำสมัยเช่นนี้ จะส่งผลโดยตรงต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาค โดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรมแดนหรือผลประโยชน์ทางทะเล ความเคลื่อนไหวนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องภายในของไทย แต่เป็นประเด็นระดับภูมิภาคที่ทั่วโลกให้ความสนใจ แต่ถึงอย่างนั้นการจัดหา KF21 ก็ยังมีความท้าทายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงบประมาณการจัดซื้อ การดูแลรักษาที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และการฝึกนักบินให้เชี่ยวชาญกับเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้คือสิ่งที่ไทยต้องเตรียมพร้อมหากต้องการใช้ศักยภาพของ KF-21 อย่างเต็มที่ ในมุมของภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ การมี KF-21 ประจำการในไทยยังอาจทำให้ไทยกลายเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากขึ้นสำหรับเกาหลีใต้ และแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา เพราะ KF-21 เองก็ถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับอาวุธและระบบที่เป็นมาตรฐาน NATO ได้ดังนั้นไทยจะสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการร่วมกับกองทัพพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านจิตวิทยาทางทหารการที่กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินทันสมัยเช่นนี้ ก็จะสร้างแรงกดดันทางอ้อมต่อคู่แข่งหรือฝ่ายที่คิดจะรุกราน เพราะการรู้ว่าไทยมีศักยภาพที่จะตอบโต้ได้ทันที ย่อมทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือทำอะไร ดังนั้น KF-21 Boramae ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมหน้าของกองทัพอากาศไทย และยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ของทั้งภูมิภาคเอเชีย และนี่ก็คือเรื่องราวของ KF-21 เครื่องบินรบที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ทั้งเอเชีย และเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในการยกระดับขีดความสามารถทางทหาร หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ